อย่าบอกนะว่า เขาฉี่เลย เปิดเทอมใหม่วันแรก หุยเพื่อนๆยังไม่มากันเลยอ่ะ เฮ้ยวันนี้ เฮ้ยนี่เพื่อนๆมาอวดกันดีกว่า เปิดเทอมใหม่อ่ะมีใครมีอะไรใหม่กันบ้าง เริ่มที่เราก่อนเลยนะนี่รองเท้าใหม่ เปิดเทอมใหม่ใส่นันยาง
เฮ้ยพิมพ์นันยางแฮฟันใหม่
ใช่แล้วไม่ต้องผูกเชือกลดการสัมผัสเชื้อโรค อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้ว ของพวกเราก็นันยางแฮฟันใหม่เหมือนกัน
ใส่ง่ายกระชับ
แถมยังเบานุ่มสบายด้วย
เออใช่นี่เราดีใจมากเลยนะเนี่ยที่ทุกคนใส่เหมือนกันหมดเลยอะใช่
ใช่แล้ว มันใส่ง่ายมากๆแบบไม่ต้องผูกเชือก
ใช่
โอ้
เสียเวลาผูกเชือกเลยใช่
ใช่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 เออแล้วก็นุ่มเบาสบายมากเลยอะใส่คู่เนี้ย
เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่อ่ะ
พวกเรากำลังอวดรองเท้าใหม่กันอยู่อะ
ใช่ใช่นันยางแฮฟันใหม่ ไม่ต้องผูกเชือก
รองเท้าอะไรไม่มีเชือก โอ้โห มีเชือกอะเท่กว่าไม่มีเชือกอีก
เฮ้ยนี่ครับเป็นไรมากปะเนี่ยเออนั่นดิเออ
เออหัวเราะทำไมอ่ะ
อะไรอยู่ดีๆก็หัวเราะบ้าบอ
เออ
อ่ะนักเรียนตอนนี้ก็ถึงเวลา
เยสปล่อยสักทีปวดฉี่จะแย่อยู่แล้ว
ทำแบบฝึกหัดท้ายบทค่ะ
ครูคะนี่มันเลยเวลามา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ
นั่นสิคะ
ใช่ค่ะหนูปวดฉี่มากเลยค่ะ
หนูก็ปวดค่ะ
ผมก็ปวดเหมือนกัน
เออน้องไม่ไหวแล้วอะครูปล่อยช้า
อ๋อทุกคนปวดฉี่กันหมดเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นก็รีบทำสิรีบทำรีบทำเร็วๆทำเสร็จเร็วจะได้ไปฉี่กันค่ะ
เออ โอ้ยก็นึกว่าจะปล่อยให้ไปซะแล้ว
รีบทำสิรีบทำรีบทำรีบทำค่ะ
โอ้ย
รีบทำสิรีบทำสิ
จะ
โอ้ย
ขอลองหน่อยได้ไหมขอลองหน่อยใครทำตรงนี้
นี่เดี๋ยวต้องลอกโจทย์ต่อเนี่ย
อุ้ยปวดฉี่จะแย่แล้ว
ปวดฉี่ ไม่ไหวแล้ว ปวดฉี่
A few moments later.
ไปพักได้ค่ะ
เอาไปก่อนเลยไม่ไหวแล้ว ไปเร็ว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 
โหเลยไปแค่สี่สิบนาทีทำเป็นปวดฉี่กัน
โอ้โหปวดฉี่มือไม่สั่นไปหมดเลย โอ้ โห ทำไมมันผิดทำไมมันผิดฮะมันหลอกอะ ปวดฉี่ต้องรีบไปฉี่ ไปแล้วโอ้โหผูกเชือกผูกเชือกสุดขั้นแย่มากเลยเราต้องผูกเชือกขั้นเทพแล้วเนี่ย ผูกเชือกขั้นเทพแล้ว จับโอ้ย
A few moments later.
ครับนายไม่ไปฉี่เหรอ แล้วเพื่อนๆล่ะ
ฉี่เสร็จแล้ว
<laughs> เราก็เหมือนกัน
ฮึครับนายไปฉี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อกี้ยังไม่เห็นที่ห้องน้ำเลยนะ
ก็ฉี่ตรงนี้แหละ <laughs> ฮะ
อย่าบอกนะว่า
อืม อ่าสบายดีขึ้น ข้าวฉี่ละ <laughs> แล้วผูกเชือกรองเท้ายังไม่เสร็จเลย
อ่ะนักเรียนคะอย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้ไปนะอันนี้เด็กๆเด็กๆครูจะบอกให้ว่าเด็กๆอ่ะเป็นเด็กดีมากเลยเมื่อคาบที่แล้วนะทำการบ้านกันอยู่นานเลยใช่ไหมเดี๋ยวคาบเนี่ยครูจะปล่อยเร็วหน่อยดีไหม
เย้
นี่แล้วไม่เท่านั้นนะทางโรงเรียนวันนี้เขามีลูกชิ้นปิ้งกับไส้กรอกมาเลี้ยงเด็กๆค่ะนี่เดี๋ยวครูปล่อยเร็วนะเราจะได้รีบไปกินเพราะครูรู้มาว่ามันมีจำนวนจำกัดมีไม่ไม่พอทุกห้องไงถ้าห้องไหนไปก่อนเนี่ยก็จะได้กินค่ะฉะนั้นเดี๋ยวพอครูปล่อยแล้วพวกเรารีบไปกันเลยนะเดี๋ยวอดรู้ไหม ไปกันเลยค่ะ
ลูกชิ้นปิ้ง
เฮ้ยไปแล้วพร้อมแล้วไม่ทันเพื่อนแล้ว
ลูกชิ้นปิ้ง เอาเพื่อนไม่รอกันเลย เอ๊ะ ถ้าเราผูกเชือกเราคงไม่ได้กินลูกชิ้นปิ้งสุดอร่อยได้ อ่า
โอ้ยน่ากินมากอุ้ยทำไมครูใจดีจังเลยอ่ะ
ปล่อยก่อนห้องอื่นเลย
หืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่อืม
อร่อยอ่ะ
อืม เพื่อนเพื่อนเรามาแล้ว
เฮ้ยครับเป็นอะไร
ดาวดาวดาวฉัน
เฮ้ยไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเท้านาย
อาโยนไม้ลูกชิ้นที่
เออเออเออเขาเหรอ
ใช่
ปาเต้แก ตายเนี่ย
เออเออครับทำไมนายไม่ไม่ไม่ใส่รองเท้ามาล่ะ
ก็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 กูกินไม่กันน่ะ
อ้าวถ้างั้นไม่ใช่ความผิดเขา
เออใช่ อิ่มแล้วเราไปกันเถอะอิ่มแล้วอิ่มแล้วไปกลับกลับกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วแล้วแล้วเท้าฉันได้
เอ้าแข็ง โอ๊ยตายแล้วนี่เด็กๆเล่นอะไรกันเนี่ย
ขอโทษค่ะเล่นเล่นแข่งแข่งกันอยู่ผิดเหรอคะ
ก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่า เด็กชายครับ
เออขอโทษครับครูผมผิดไปแล้วขอโทษครับครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอรู้เหรอผิดเรื่องอะไรอ่ะ
นั่นสิครูผมผิดตรงไหน
นั่นน่ะสินี่นี่เธอมองลงไป ไม่ใช่ที่พื้นที่รองเท้าเธอนะเด็กชายครับ
รองเท้าของผมมันผิดตรงไหนแล้วครับครู
โอ้ยก็แค่มันไม่ได้ผูกเชือกรองเท้าไงแล้วเธอวิ่งเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวระวังสะดุดหกล้มหัวแตกนะครูจะเตือนไว้
เพื่อนเล่นต่อ
เฮ้ยหยุด เดี๋ยวก่อนคะนี่ครูเพิ่งมาเตือนนายอยู่หยกๆก่อนนะไม่คิดจะฟังครูหน่อยเหรอ ไม่ผูกเชือกรองเท้าอ่ะ
อ๋อไม่ต้องผูกหรอกนะผูกมันยากจะตายแล้วก็นานด้วยเสียเวลา เล่นต่อเลยเล่นต่อ
เอาแล้วไม่กลัวหัวแตกหรือไง
ไม่กลัวอยู่แล้วเล่นต่อเถอะ
เออไปไปตีเป็นเลยไป
โอ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะไม่เป็นไร
โอ้ย โอ้ย
ปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยครับเป็นไรอ่ะ
ครับเป็นไหวไหมเนี่ยเฮ้ยครับครับเฮ้ยครับเป็นไรอ่ะโอ้ไหวไหมอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยครับ ไหวไหมเนี่ยครับ
โอ้ยเลือดออก
เฮ้ยเฮ้ยหัวแตกเหรอ
เฮ้ยครูก็เตือนนายแล้วนะ
ว่าให้ผูกเชือกรองเท้า
แต่เธอก็ไม่ผูก ใช่เนี่ยลมหัวแตกเลย
เอองั้นไม่ต้องไปสนใจครับไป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 
เพื่อนเพื่อนช่วยครับก่อนพาเขาไปหาหมอก่อน โอ้ โอ้เพื่อน อ้า ทำไมวันนี้เราถึงซวยชะมัดเลย
เออนั่นน่ะดิตั้งแต่ฉี่ราด โดนไม้ลูกชิ้นทิ่มเท้าทะลุ
แล้วยังเหยียบเชือกรองเท้าจนหัวแตกอีก
เออ
ใช่ทำไมครับดวงซวยจังเนี่ย
เฮ้ยซวย เฮ้ยเดี๋ยวกันเพื่อนๆฉันว่านะไม่ใช่เพราะดวงซวยหรอก
หมายถึงอะไรอ่ะ
ก็เพราะรองเท้านายอ่ะมันห่วยไงครับนี่เราบอกแล้วว่าให้ใช้นันยางแฮฟฟันแบบพวกเราอ่ะใส่ง่ายสะดวกกระชับจะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้ไง
ไม่จริงรองเท้าก็ไม่ห่วย โอ้ย
โอ้ยอะไรของครับอะไรของเขาเนี่ย เออนี่เพื่อนๆครับนี่ดื้อจังเลยเนาะบอกว่าให้ใช้รองเท้านันยางแฮฟฟันแบบเราอ่ะก็ไม่เคยจะฟังเลยโมแต่บอกว่ารองเท้าผูกเชือกตัวเองดีอยู่นะ
เกิดอุบัติเหตุตั้งหลายรอบ
นั่นสิเออใช่
หลบหน่อย
เฮ้ยอะไรอ่ะหลบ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 อ่ะ
ครับ รองเท้าอะไรของนายอะรองเท้าหนังยาง
ฮะ รองเท้าหนังยาง
หัวเราะอะไรกัน
เฮ้ยนี่ครับเธอขโมยหนังยางและถุงแกงแม่มาใช้เหรอ เดี๋ยวก็โดนแม่ดุหรอก
เพื่อนๆขำอะไรกัน รองเท้าเขาแบบเท่จะตายแล้วก็ดีด้วย เฮ้ยครับครับ
เฮ้ยเพื่อนๆดูนี่สิ
รองเท้าหนังยาง
ยางขาดกระจุยเลยอ่ะ
บอกให้ใช้นันยางไม่ใช่หนังยาง
เคยเคยเคยครับด้วยพากันไปหาหมอหน่อยคอครับหักแล้ว โอ้ย โอ้ย
เออครับนายเป็นไงบ้างอะ
เจ็บตัวไปทั้งตัวเลย
นะนี่ครับพวกเราให้นาย
โอ้ อะไรอะเพม
ก็รองเท้านันยางให้ฟันไง
ให้ครับเหรอ
ใช่ อ่านี่
<laughs> ขอบใจนะมากนะเพื่อนๆเราอยากได้มานานแล้ว
ฮะ ครับอยากได้มานานแล้วทำไมไม่ยอมซื้ออ่ะ
เออ
<laughs> ก็ครับกลัวเสียศักดิ์ศรีไง
ฮะเสียศักดิ์ศรีอะไรอะครับ
ก็ที่ครับ ไปหัวเราะใส่รองเท้าของเพื่อนๆไง
เออ แต่ไม่เป็นไรนะต่อไปนี้นายมีนันยางแฮปฟันแล้วเนี่ยปัญหาแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ขอโทษขอโทษ นี่ครับทีนี้อ่ะนายก็วิ่งเล่นได้แบบไม่ต้องกลัวเหยียบเชือกรองเท้าหัวแตกแล้วนะ งั้นเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันเถอะเดี๋ยวฉันเป็นเอง ได้ เฮ้ยครับ เฮ้ยครับวิ่งสิ
วิ่งมาแปะสิ
ทำอะไรอยู่ไม่วิ่งอ่ะ
ขี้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 หมา
เฮ้ย ครับเหยียบขี้หมา
อี รองเท้าใหม่ครับ แม่
อีอะไรอะคะ
รองเท้าครับเหยียบขี้หมา แม่ช่วยซักให้หน่อย
งั้นครับแกะเชือกรองเท้าเอามาก่อนเดี๋ยวแม่ซักให้
โอ้ยแม่รุ่นนี้ไม่ต้องแกะซักอย่างนี้ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรออุ้ยดีอ่ะเอามามามาเดี๋ยวแม่ซักให้เฮ้ยเดินยังไงให้เหยียบขี้หมาเนี่ยลูกฉัน